ปีนี้เราจะมีแม่ดีเด่นสองคนนะ แล้วก็เอ่อด้วยที่ว่ามาตรฐานในการเลือกก็คือไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็คือว่าให้เป็นแม่ซึ่งรักลูกเนาะความจริงแม่รักลูกทุกคน แต่ว่าอาจจะปฏิบัติไม่เหมือนกันอาใช่ค่ะ
รักลูกรักแบบไหน รักแบบไหน
ให้รักลูกแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยความเอ่อเอาใจใส่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือลูกเนี่ยเป็นคนดีของสังคม
แน่นอนค่ะ
อันนั้น
อันนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ลูกเรา เราต้องสร้างพื้นฐานให้ลูกอยู่แล้ว ใช่ไหม
ค่ะ
ในกรณีไหน ในข้อไหนมากกว่า
พื้นฐานในด้านไหนคะ
หนึ่ง
ค่ะ
ดูแลเขา สอนเขา
ค่ะ
นะ ไม่เป็นคนที่โกหก แล้วรักเรียน อันนี้เราจะปูพื้นฐานให้ เป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
ไม่ว่าลูกจะมีปัญหาอะไร ปัญหาหัวใจ ปัญหาเรื่องเรียน
อ๋อ
ปรึกษาได้ทุกอย่าง
แล้วลูกเขาปรึกษาเราไหมคะ
ปรึกษาค่ะเพราะเราบอกแล้วอย่าเป็นคนโกหก
อ๋ออ๋อโอเค
และลูกทุกคนไม่เคยโกหก
อ๋อ
คือมีอะไรนี่เข้าบ้านมาปุ๊บนี่จะต้องบอกแล้ว แล้วเราต้องเป็นผู้ที่รับฟังลูก ถึงลูกจะผิด เราอย่าโกรธเลย
ค่ะ
ฟังก่อน
อืม
แล้วให้ความคิดเห็น ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาของลูก
แล้วให้ให้เขาเขา
ลูกผิดแล้วก็ไม่เป็นไรลูก ตั้งต้นใหม่
แล้วเขาฟังเราไหมคะ
ฟังค่ะ
แล้วคนตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรยังไงนี่คือแม่หรือว่าลูกเอาปรึกษากันว่าควรที่จะทำยังไง
ปรึกษากันก่อน ปรึกษากันก่อน
เมื่อตะวัน ลับไป ไกลจากขอบฟ้า
นี่เราก็ต้องมีความอดทนมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห อดทนนู่นน่ะ ขอโทษนะคะ ถึงเท้าเลยค่ะ
อ้อ
คือแบบ อื้อหือ โกรธมาก สั่นมาก
แต่
ต้องทำใจ ก็นี่มันลูกเราเราอยากให้เขาได้ดี
โอ้แต่ทำยากนะคะหนูว่ายากแต่ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ ทำได้ต้องทำใจ
อันนี้ตั้งแต่ลูกลูกตอนเด็กๆเลยใช่ไหมคะวิธีการเลี้ยงลูกแบบนี้
โอ้โห คือพูดง่ายๆ พ่อแม่เราอบรมเรามาแบบนั้น
ค่ะ
สอนเรามาแบบนั้น คือเราก็ต้องจดจำจากพ่อแม่เรามา คือเราก็ตั้งใจว่าเออเรามีลูกแล้วนะ เรารับผิดชอบ
ค่ะ
เราเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ เราเป็นทั้งเพื่อนให้ลูกด้วย
อืม
ต้อง เป็นอย่างนั้นจนได้ แล้วลูกเราจะต้องได้ดี จะต้องมีคุณธรรม จะต้องไม่โกหก
ค่ะ
แล้วเราจะต้องปูพื้นฐานให้ลูกให้ได้ เพราะตัวเองไม่มีความรู้
อืม
จบแค่ป สี่
เป็นคนจังหวัดอะไรคะพี่ละเอียด
เกิดเอ่อจังหวัดพิษณุโลก
อ๋อค่ะพระพุทธชินราชอ๋อถึงว่าเห็นเห็นรูปหลวงพ่ออยู่ตรงหนูก็เคยอยู่พิษณุโลกค่ะสามปี
เป็นคน ลูกหลวงพ่อ ค่ะ เหรอ
ค่ะค่ะ
แต่พอมาแต่งงานนี่สามีเป็นเอ่อลูกครึ่งจีน
ค่ะตอนนั้นอยู่พิษณุโลกใช่ไหมคะ
เอ่อ
ที่ได้สามีคนแรก
ได้สามีนี่ที่กรุงเทพ
ค่ะมาทำงานที่กรุงเทพ
ทำงานที่กรุงเทพ
ค่ะ
ก็ทำงานตั้งแต่แปดขวบนะ
งานอะไรอะคะแปดขวบ
ก็ล้างถ้วยล้างจานอยู่ตามร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ร้านขายของชำ
แปดขวบนี่เล็กมากเลยนะคะ
จะโตๆนะ
อ๋ออ๋อ
นั่นไงเนี่ยดูลูกสิ
อ๋อค่ะ
แล้วน่าเกลียดมากดำปีเลย
อ๋อดำปีอะก็ค่ะ
คือยังไงล่ะเราอืม
ที่นี่เขาจะว่าสวยค่ะยิ่งยิ่งยิ่งดำยิ่งสวยอ่า
ค่ะที่นี่ว่าสวยไม่เป็นไร อ่า
ค่ะตั้งแต่แปดขวบทำงานไปทำที่กรุงเทพ
ไปทำที่กรุงเทพ
แล้วทำไมไม่ไปโรงเรียนนะคะ
ก็น้องอีกสอง
ค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อก็เสียแล้ว
ให้น้องไป
ก็ให้น้อง
แล้วพี่ไปทำงาน
คืออยาก เอาช่วยแม่ว่างั้นเถอะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็ทำงานหนัก
ค่ะ
รับผิดชอบอยู่คนเดียวลูกสามนะแล้วน้องก็กำลังเริ่มจะเข้าโรงเรียนกันแล้วเราจบปสี่
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาหน้ายังไงก็ขอแม่เข้ากรุงเทพเถอะทำงาน
ค่ะ
แม่ก็บอกว่าทำอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้เราก็บอกว่าไม่ได้มันไม่ได้เงินเยอะจะได้มาช่วยแม่แม่ทำงานอยู่กรมทางหลวง
ค่ะ
แล้วที่บ้านก็ปลูกผักเลี้ยงหมู
ค่ะ
คือช่วยแม่ทำตั้งแต่เล็กแล้วทีนี้ก็เออพอมีรายได้ก็ส่งให้แม่เดือนละเดือนละสามร้อยบาทสมัยก่อน
ค่ะ ก็เยอะนะคะอุ้ยเก่งนะคะ
เยอะ บอกได้เยอะ
โอ้แสดงว่าล้างทั้งวันเลยใช่ไหม
ก็เขามีเขามีร้านของชำด้วยแล้วสมัยก่อนอยู่ฝั่งธนใช่ไหมเขาก็มีอู่ซ่อมรถซ่อมเรือแล้วก็ส่งน้ำสิส่งน้ำดื่มส่งก๋วยเตี๋ยวอืมเราก็ได้เงินเอ่อสมัยก่อนเขาเรียกไอ้เงินทิปใช่ไหมก็ได้บาทสอง
<laughs> ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เสียงเพลงลาแววมากับสายลม
บาทเก็บสิ
กาสะลองล่องลอยปลิดปลิวไปตามลม ลมความฝั นพัดไป ไกลจากบ้าน
จริงเมื่อกี้ตามที่บอกว่าเอ่อที่เรามีการเลือกแม่ดีเด่นนะคะค่ะแล้วก็เอ่อมีคนที่เขาแนะนำไปว่าอย่างพี่ละเอียดเนี่ยสมควรที่จะได้เป็นแม่ดีเด่นนะคะความจริงแล้วก็จะไม่เอ่อปิดบังอะไรดีกว่าบอกว่าลูกชายของพี่นะคะก็จะได้เคลียร์เลย
อ่า อ่า
ค่ะ <laughs> ว่าเขามีความรู้สึกว่าเอ่อแม่เขาเนี่ยน่าจะได้เป็นแม่ดีเด่นแล้วส่งเรื่องราวมาให้ดิฉันอ่านให้หนูอ่าน
จ้ะ
นะคะเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เอ่อยาวไปหน่อยแต่พอหนูอ่านแล้วบอกความจริงสั้นนะเออสั้นมากเลยเนี่ย
โอ้ยถ้าเล่าจริงๆเยอะ
เพราะว่า ใช่ใช่ไหมคะบอกว่าสามวันก็ไม่จบเพราะเรื่องราวกว่าจะมาผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม กว่าจะถึงวันนี้ได้ตอนนี้อายุห้าสิบสาม
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่ปีแปดแปดก็มาอายุเท่าไหร่ล่ะยี่สิบแปดยี่สิบ
หนึ่งเก้าแปดแปดเหรอคะ
ค่ะ
ก็ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปี
ค่ะหนูก็หนึ่งเก้าแปดแปดมาอยู่ที่นี่ค่ะเอามาอยู่ที่นี่แล้วก็ตอนนั้นมาคนเดียวหรือเปล่าคะ
อืม เอ่อตอนนั้นมาแต่งงานมากับคนฮอลแลนด์
ค่ะ
มาได้หนึ่งปีเราก็มีความคิดว่าเฮ้ในเมื่อเรามาอยู่นี่แล้วเราก็ไปเอาลูกเรามาดีกว่า
ค่ะ
ลูกเราจะได้มีอนาคตที่ดี
ตอนนั้นออกลูกคลอดลูกแล้วมีลูกแล้ว
อ่ะมีลูกแล้วค่ะตอนนั้น
กี่คนคะ
สองคนค่ะ
ก็ค่ะ
กับน้องเอกับน้องเอ็ม
ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะลูกที่มาเนี่ยห้าขวบมั้ย
แปด แปดขวบ
แปดขวบ
ตอนที่ไปรับเข้ามาตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปรับมาตอนแปดขวบมาปีแปดเก้าเนาะ
แปดเก้า
ก็หลังจากที่พี่มาปีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มาก็เป็นเรื่องเลยค่ะ
ค่ะเรื่องดีหรือไม่ดีคะ
เรื่องไม่ดีเลยค่ะ
อ๋อ
คือสามีนี่หวงเราไม่ให้เราคุกคีอะไรกับลูกคือเราเคยชินใช่ไหมเราก็นั่งกับลูกก็
ค่ะ ใช่
จะจะเกาะจะกุมกันจะหอมเล่นกัน
ค่ะเขาหึง
ไม่ให้
หึงหรือหวงคะอย่างนี้เรียกว่าอะไร
อิจฉามากกว่ามั้ง
อิจฉา
ว่าทำไมไม่ไปคุกคีกับเขาทำไมเธอที่คุกคีอยู่แต่ลูกลูกเธอเป็นลูกผู้ชายนะบอกอ้าวลูกผู้ชายลูกผู้หญิงผิดผิดตรงไหนไม่แปลกนี่
แต่ก่อนที่พี่จะไปรับลูกมานี่ได้คุยปรึกษาเขาไหม
ปรึกษาเขาเป็นคนไปไปเซ็นไปรับรองมาอะไรมาเสร็จสรรพเรียบร้อย
เอาแต่ ช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
คืออยู่ที่เมืองไทยได้ดีมากรู้จักกันมาหกปี
โอ้ก็นานนะคะ
กว่าที่ตกตกลงที่จะมาด้วยนี่
ใช่ นานแต่พอมาแล้วก็มีปัญหา
อืม หน้ามือเป็นหลังมือ
อ๋อไม่น่าเชื่อนะคะค่ะ
คือเรามีความรู้สึกเสียใจมากเลยทำไมเราพาลูกเรามาลำบาก
ค่ะ
แล้วเราต้องไปทำงานทำความสะอาดให้บริษัทของพี่ชายเขา ตัวเขาเองเป็นทหารเรือ แต่ว่าเอ่ออุบัติเหตุเนาะก็ผ่าตัดเขาผ่าตัด เขาก็อยู่แต่บ้าน พอลูกเรามาเสร็จ
ค่ะ
เราก็ขอให้ลูกเราไปโรงเรียน เขาก็ให้ไปอยู่เอ่อพอลูกกลับมากลางวันนี่ก็จะให้น้ำน้ำส้มแฟนต้าเนาะคนละแก้วน้อย
ค่ะ
คนละแก้วน้อยแล้วก็ขนมปังหนึ่งชิ้น แล้วตอนเย็นก็จำกัดอาหาร คือเรามองแล้วเฮ้ยลูกเราอยู่บ้านเรา อยู่เมืองไทยเราก็ไม่ได้ลำบากทำไมเราพาลูกเรามาลำบาก คือถ้าเกินเวลาปุ๊บ ลูกไม่ให้กินข้าวนะ ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้
อ๋อ
โอ้โห แบบเราเป็นแม่น่ะ ฟัง ตอนนั้นขนาดยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาที่เขาพูดนะ แต่เราดู
ค่ะ
ท่าทางเขา
ค่ะ
เราก็พยายามพูดกับเขาว่าทำไมเหรอ เขาบอกอยู่ที่นี่เธอต้องเรียนรู้นะ
อืม
อยู่ฮอลแลนด์นะไม่ใช่อยู่เมืองไทย เธอจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ เธอจะกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้นะ
แหมทำอย่างกับลดความอ้วนนะคะ <laughs> เป็นจำกัดว่าต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรยังไง
ไม่ได้เลยค่ะ น้ำส้มนี่ก็ต้องคนละแก้วคือหนึ่งแก้ว
อ๋อ
คุกกี้คือหนึ่งชิ้นคือหนึ่งชิ้น
อะไรแบบนั้นค่ะ
เอ่อชิป ลูกเรามาอยู่นี่ก็อยู่เมืองไทยก็จะซื้อแบบกระป๋อง แพงมาก
ค่ะ
สมัยก่อนก็แพงมาก ก็ไม่เป็นไรคือเราอยากให้ลูกเรากินทำไงรู้ไหม
อืม
เราไปทำงานกลางวันใช่ไหมเขาอยู่บ้านเลี้ยงดูลูกให้เรา
ค่ะ
เราก็แอบไปซื้อ เช่นช็อกโกแลต
ค่ะ
ชิป ซื้ออย่างละถุง ซื้อทุกวัน ตอนพักเที่ยงนี่เราก็ไม่พัก แอบไปร้านค้า ไปซื้อแล้วก็เจาะเสื้อยัด
ค่ะ
เอาใส่ไว้ซ่อนไว้ เพราะว่า
ไม่ให้เขาเห็น
ไม่ให้เขาเห็น เดี๋ยวเขาเห็นแล้วเขาว่า
จะเอามาให้ลูก
เอาไปให้ลูกเอาไปซ่อนไว้ใต้เตียง
แล้วให้ลูกกินเมื่อไหร่อะค่ะเขาก็เห็นสิเวลาเราให้ลูก
ก็เวลาเขาไล่ขึ้นไปนอนไม่ให้กินข้าวเย็นไง
บนเส้นทางฝันไกล ไปสู่จุดหมาย คำสุดท้ายแม่ฝากยังได้ยิน
ในความเอ่อรู้สึกของหนูที่อ่านนี่ก็คือว่าพี่จะเจอกับปัญหามาตลอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช่ไหมคะ
อืม เกี่ยวกับลูก อืมไม่ใช่ตัวเองเลย
ค่ะ ใช่เพราะว่าจากสามีคนนี้
อืม
พี่ก็หนีออกมาจากบ้านนั้นพาลูกมา
พาลูกมาเลยมาอูเทรค
ค่ะ มาที่อูเทรคนี้นะคะแล้วก็เอ่อแล้วตอนนั้น
ค่ะ ไปหาตำรวจ
ก็ชีวิตก็ยังไม่เอ่อสมหวังพบความสุขอีกเจอเจอสามีใหม่อีกใช่ไหมคะ
ก็มีอีกแต่ตอนนี้
ค่ะ
คนคนนี้ เอ่อ รับรองให้น้องสาวมา
ค่ะ
คือเราตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้ด้วยเงินทองคือตัวเราเอง คือคนนี้ไม่ได้รักไม่ได้ไม่ได้อะไรล่ะ
อ๋อ แต่เรากตัญญู
กตัญญูเขาเอาอย่างนั้นเถอะเนาะอ่า
อะไรแบบนั้นค่ะ แต่ผลที่สุดแล้ว
เขาก็หลอกใช้เรา
เราก็ เป็นการที่ตัดสินใจผิดใช่ไหมคะ
ผิด
ค่ะ
ไหนๆน้องเราก็ได้มาแล้วนะ
อืม
เขาก็โอเคเขาก็มีบุญคุณเราเขาก็ตอบสนองเขาไปแต่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่นั้นหลอกให้เราเอ่อเซ็นชื่อกู้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จนว่าเรานี่เป็นหนี้เป็นสินธนาคารเพิ่งจะหมดไป
อืม
ถึงสองปีหรือยังลูกถึงไหมไม่ถึงเนาะ
แล้วใช้หนี้ตาม หรือใช้หนี้ให้เขามาตลอดเลย
สิบกว่าพันเนาะ
อะไรแบบนั้น อ๋อ เยอะเลยนะคะ
สิบกว่าพัน
ค่ะ
นั่นคือบุญคุณท่วมท้น
ก็ ใช่ ๆ แต่ว่าในความรู้สึกที่หนูก็
<laughs>
เอ่อ ลึกซึ้งและเข้าใจดีก็คือว่า แต่พี่จะเป็นคนที่ไม่ทิ้งลูกเลย ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ไม่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่เลยไม่เลย
คิดยังไงคะว่า เอ๊ะ เรา เราก็ทำงานหนักนะ หรืออะไรยังไง เราก็มีปัญหาในชีวิตของเรา ทำไมไม่ปล่อยให้ลูกให้คนอื่นเลี้ยงไปเสีย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็
ไม่ค่ะเราหอบเราหิ้วของเรามาแล้วในเมื่อเรายอมเอ่อเลิกกับสามีที่แต่งงานกันมา
มีชีวิตส่วนตัวของเรา ค่ะ ค่ะ
เพราะลูกเรารักลูกเราห่วงลูก
ค่ะ
ขนาดเอ่อสามีคนแรกที่แต่งงานกันตามกฎหมายแล้วอ่ะเอ่อจะต้องแบ่งสมบัติกันจะต้องแบ่งลูกกันแต่เราไม่ไม่เอาสมบัติอะไรของเขาทั้งสิ้น
ค่ะ
คือสามีนี่ก็มีฐานะทำงานอยู่ท่าเรือแล้วอ่ะเราบอกว่าเราไม่เอาทรัพย์สมบัติอะไรเลยเราขอลูก
แล้วพี่ก็ได้ลูกตอนนั้นนะคะ
ได้ลูก เขาถึงหย่าให้
ลูกชายสองคน แล้วก็
ค่ะ
รักเป็นชีวิตจิตใจเลยใช่ไหมคะ
ลูกคือชีวิตเลย
อา รู้สึกแบบนั้นด้วยค่ะ
เหนื่อยแค่ไหนไม่เคยกลับมาบ้านนะดึกดื่นเที่ยงคืนยังไงโอ้ไปเปิดประตูดูลูกก่อนสิไปทำงานก็จะโทรบอกลูก
อืม ค่ะ
วันนี้นะแม่ทำกับข้าวตัวไว้ตรงนี้ตรงนี้นะหรือถ้าไม่อยากกินไม่เป็นไรแม่มีสตางค์อยู่ตรงนั้นนะไปจะสั่งพิซซ่าหรือสั่งอะไรนี่ประจำอยากอยากจะกินของวันนี้เพราะลูกสองคนกินไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ตามที่เขาอยากจะกิน เอ๊ะ อย่าง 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 อย่างงี้เขาเรียกว่าตามใจไหมคะ
ไม่ตามใจ
ลูกจะเอาอะไร ลูกจะกินอันนี้แม่ทำ ลูกไม่เอาลูกก็ไปซื้อพิซซาเองได้
คือลูกลูกทำดี
อะไรแบบนั้น
ลูกทำดีคือเราจะมีข้อแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่เคยลืมเลยสักคำ ตราบที่หัวใจโบยบิน ถ้อยคำนั้นยังได้ยิน รักและห่วง
ไปเป็นลูกจ้างเขาไปเป็นแม่ครัวก็ทำกับเขาสิบกว่าปีเขาก็หลอกใช้เรามาตลอด
อืม
แทนที่ว่าเราจะทำงานสามสิบแปดชั่วโมงต่ออาทิตย์แต่เราทำงานหกวัน
ค่ะ ทำงานมากกว่าแต่
ทำงานมากกว่า
มากกว่าแล้วที่ได้มันก็น้อยไม่คุ้ม
ที่ได้ ก็คือวันหยุดมีหนึ่งวัน
ค่ะ
นอกจากนั้นก็เวลาเรามีให้ลูกเรามีให้ลูกคือจะแบ่งเวลานะเพราะว่าก่อนไปทำงานเออจะเตรียมอาหารไว้ให้ลูกก่อน
อืม ค่ะ
อ่าพอกลับมากลางคืนไปดูลูกก่อนอ๋อลูกหลับแล้วอยู่บ้านแล้วนะพอเย็นนี่เราจะต้องโทรก่อนว่าเออลูกอยู่ในบ้านหรือยัง
แล้วเวลาลูกไปโรงเรียนไปรับไปส่งใครดูแลล่ะคะถ้าอย่างนั้น
กินข้าวหรือยัง ก็โรงเรียนอยู่ใกล้ๆไปกันเอง
เอาลูกไปกันเอง เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้ดีนะคะใช่ไหม
คือสอนสอนให้ลูกช่วยเหลือตัวเองแล้วสอนให้ลูกรู้จักใช้เงิน
ค่ะ ค่ะ
รู้จักหาเงิน
ไอ้แล้วเขาก็คู่กันใช่ไหมคะโตมาด้วยกันทั้งสองคนค่ะ
คู่กันค่ะโตมาด้วยกัน ก็ปิดเทอมส่งหนังสือพิมพ์
อ๋อ
ไปตัดเอ่ออะไรอะไอ้ปาปริก้าตัดแตงกวา
อ๋อแถวแถวนี้เหรอคะใกล้ๆบ้าน
สอนให้ลูกรู้จักหาเงินด้วยตัวเอง
ทำมาหากิน
อืม
ค่ะ
แต่ไม่เคยบอกลูกเลยว่าโอ้โหแม่หาเงินนะเหนื่อยนะลำบากนะ
ไม่เคยบ่นให้ลูกได้ยินทำไมคะบางทีคนเรามันก็มีมั่งแบบเหนื่อยๆอะโอ๊ยตายทำไม
ไม่บ่น ไม่เคยไม่เคย มั่ว ไม่เคยไม่เคยลมเสียใส่ลูก
ลูกไม่ฟัง เหรอทำไมคะมีหลักยังไง
ถ้าเราใส่อารมณ์กับลูก
ค่ะ
ในเมื่อลูกไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
คืนร้างทางเปลี่ยว หัวใจลูกยังอุ่น ความรักไม่เคยจาง ห่างกันแสนไกล
แล้วถึงตอนนี้ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่คะคนโต
คนโตสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดแล้วคนที่สอง
สามสิบเอ็ด คนที่สองนี่ก็วันที่สิบสี่ตุลา
อืม
สามสิบ
อ๋อสิบสี่ตุลา
หัวแข็งนะหัวแข็งนะ
ก็มันวันอะไรมหาวิปโยค <laughs> มันถึงได้หัวแข็งใช่ไหมคะทางการเมืองโอเค
วันมหาวิปโยค ใช่ ใช่
อ๋อก็เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะเขาทำงานกันไหมคะตอนนี้สองคน
เป็นผู้ใหญ่แล้ว คนโตเป็นเอ่อมาร์เซเป็นวักซ์เมสเตอร์
ที่กองตรวจคนเข้าเมือง
ที่ ตอนกับคนเข้าเมือง
ค่ะที่สกิปโฮหรือเปล่าคะ
ที่สคริปโมแล้ว
อ๋อ
เอ่อตอนนี้ไปสอบเอ่อหน่วยพิเศษได้จะต้องออกเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อ อีกไม่นานนะ อีกไม่นานก็ต้องออกไป
ค่ะ
แบบว่าหน่วยพิเศษคือไม่ใส่เครื่องแบบแล้ว
อืมค่ะหนูเคยเจออยู่สองสามครั้งค่ะแต่ว่ากับลูกสาวเอ่อลูกชายคนที่สองนะคะแอบเอ็มนั้นอันนี้หนูก็รู้จักมา
จ้ะ เอ็ม เอ็มทำงานอยู่ E E N
I D G.
E D K
ชื่อเรียกยากค่ะเขาก็เคยบอกหนูหนูก็เคยไม่ไม่เคยจำได้อะค่ะ
บริษัท อ๋อ E D K E D K เราก็จะ E N K ธนาคารอะไรแบบนี้ไง
อ๋อไปบ่อยอะค่ะ
<laughs> ไปกู้เงิน
อ๋ออ๋อค่ะโอเค
โอ้
นั่นแหละหนูก็ยังเคยสัมภาษณ์ลูกชายพี่นะความจริงมีใน
ย อืม
YouTube นะคะ
นะคะ
ตอนที่เขาไปเจอไปเที่ยวที่อุเทรคมันจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรนิทรรศการ
อื
ของเกี่ยวกับเรื่องกล้อง
ม เรื่องกล้องอ๋อ
Zoom Experience ค่ะ
อ๋อใช่ใช่
วันนั้นก็ได้สัมภาษณ์เขาเหมือนกันอะไรยังไงแล้วก็รู้จักเขาตอนเริ่มแรกนี่เลยที่เขาไปถ่ายรูปที่งานไทย
อ่าค่ะ
เขาน่ารักนะคะค่ะทั้งสองคนนี้ดูมีอัธยาศัยดีแต่เขาเป็นลูกคนไทยใช่ไหมคะตอนตอนที่อยู่ที่เมืองไทย
ลูกคนไทยแท้ๆเลยค่ะลูกคนไทย
ค่ะ
เหมือนดวงดาวพรางพราวบนฟ้าไกล ไกลแสนไกล หัวใจอยู่ใกล้กัน
สอนทั้งฮอลแลนด์ทั้งไทยบวกกัน
ค่ะ พอมาอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทั้งสองวัฒนธรรม
ก็ไม่ให้ลืม
ค่ะ
ไม่ให้ลืมเชื้อชาติของเราและไม่ให้ลืมขนบประเพณีของไทยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โตเอ่อชื่อเล่นชื่อน้องเอแล้วก็ชื่อจริงๆหัสชัย
ชื่ออะไรนะ แต่เอนี่ โอ้ยเพราะเลยอืมชื่อเหมือนดารา
แต่น้อยใจอย่างเดียว
<laughs>
นามสกุลยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นของเราเองนี่แหละ
อ๋อ
เขาบอกว่าแพงมากเลยไปให้เปลี่ยนนามสกุลเท่าไหร่นะ
ที่เมืองไทยอะเหรอคะ
ที่นี่ด้วยอะ
อ๋อ
เราก็พยายามเก็บตังค์มันก็ไม่ได้สักทีก็เลยเออเลยจำเลย
แต่ถ้าไม่มีปัญหาก็คงไม่ต้องหรอกมั้งคะหรือยังไงถ้าเราไม่จำเป็น
คือเวลาลูกรับปริญญาทีหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่านามสกุลสุขะปิณฑะคือเราไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเขาบอกวรรณรัตน์สิอื้อหือเรานะ
อ๋อ ค่ะยิ่งอ่าเป็นทานตะวันเลยค่ะ
อ่า <laughs> กระด้งเลยค่ะ
<laughs> ไม่กล้าพูดค่ะ
<laughs> อ่ะจริงนะ
<laughs> อ่ะจริงจริง
คือความภูมิใจอย่างหนึ่ง
อ่าค่ะเราอยากให้นามสกุลของเราถูกเอ่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ก็ช่างเหอะเนาะก็แล้วแต่มันก็คงจะมีสักวันหนึ่งนะแล้ว
ค่ะ ค่ะก็
อืม
ใจเย็นๆเดี๋ยวของดีก็มาเองแต่